เมื่อกี้ไม่ได้ถือมาเหรอลูก
เปล่าเจ้าค่ะ
เออไม่ได้เรื่องเลยนี่เนี่ยลูกเนี่ยฮะแต่งตัวแม่ทุกวันเวลาเข้าทรงนี่ยังไม่อยากจำเลย
อ่านี่เจ้าค่ะ
จำที่หลังต้องจำลูกอุ้ยเขียวเหนียวซับแม่ชอบลูก
แต่งตัวก่อนนะจ๊ะ
อะไรเที่ย บุ
อ่า
รี
เอาเอาผ้าโพกโพกหัวลูกผ้าโพกหัว โพกหัวลูกนะ
โอ้โหคุณพ่อหรือคุณแม่จะโบ้หัวเนี่ย
พนมมือเจ้าค่ะ
อุ้ยไม่ต้องพนมมือละแม่
อ่า
อ่า อุ้ยไม่ต้องไม่ต้องไม่ใช่ฉันฉันไม่ใช่คนทรงผู้หญิงจ้าไม่เอาไม่เอา
หมื่นหมื่นด้วยนะ
คนทรงผู้ชายจ้า
ใส่ลูกประคำด้วยเจ้าค่ะคุณพ่อ
ออกไปทำไมวะเนี่ยฮะ
วันนี้
อ่านี่ค่ะ
อยู่สบายสบาย
อ่าใส่เจ้าค่ะ
ชอบบ้าบ้าบอๆนะ
เอาดอกไม้ธูปเทียนเนี่ย
ทำไมคะ
จะดูไหมฮะ
อะไรเปล่า
ไม่นั่ง
นี่ขำผัวฉัน
หน้าพังหน้ากระจาด
แม่ขำก็ไม่ได้
หน้าบานเป็นกำแพงวัดเนี่ย เอาดอกไม้ธูปเทียนมาลูกอ่ะ
เจ้าค่ะ
นะ
โอเค
อ่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เฮ้ยค่ะ
เดี๋ยว ต้องว่าคาถาก่อน
เราจะเลิกช้าตอนหลวงพ่อเนี่ยคุณพ่อ
อะไร
คุณพ่อเข้ากี่นาทีเนี่ย
โอ้ยคุณพ่อไม่ได้จู่ๆจะเข้า
อย่าเข้านานนะคะฉันต้องไปรับลูกค่ะ
ฉันต้องเบิกด่าน
อย่าเบิกด่านนานนะ
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ด่านกินขอนเปล่า
อยู่ใกล้ๆลูกอยู่ใกล้ๆจะเรียกใช้อะไรลูก
จ้าจ้า
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อ่ะผักเคด้วยจ้ะ
ข้าพเจ้าขอเบิกด่านด่านแม่ธรณีด่านแม่พระคงคาด่านซ้ายด่านขวาด่านหน้าด่านหลังด่านทั้งสี่ทิศด่านทั้งแปดทิศด่านทั้งสิบทิศทั้งสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินขอเบิกด่านพระอินทร์ขอเบิกด่านพระพรหมขอเบิกด่านพญายมราชขอเบิกด่านพระศาสดาจารย์ทั้งแปดเหลี่ยมสี่ทิศรอบขอบจักรวาลขอให้สว่างไสวในเวลาวันนี้ขอเบิกด่านพระกาหลวงนักที่หมกไหมในไฟไม่รู้ดับ
ยกสารหลวงพี่นะ ไม่ได้เจอนาน
นับร้อยแสนกันนันตชาติขอเบิกด่านพระการขอให้สว่างไสวในเวลาวันนี้
โอ้ย เอ๊ะว่า
เชิญเจ้าเอ๋ยเชิญลงขอเชิญตาคงหนวดแดง เชิญเจ้าเอ๋ยเชิญลงขอเชิญตาคงหนวดแดง มา กันให้หมด มากันเป็นยศเป็นแสน มากันให้หมด มากันเป็นยศเป็นแสน ขอเชิญตะคงหนวดแดง เอ้าเชิญเข้าคงทรง
แขกแขกแขก
แล้ว
แล้วแล้ว
แล้ว
แล้ว
อันนี้ ตาคงหนวดแดง ตาคงหนวดแดงมาจาก เอ่อน้ำตกลิงกระโจนเออ
อ่ะโจ๊ก
ไหนล่ะไหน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 โอ้โหมาแล้วคุณแม่คุณแม่พิสมัยมาแล้วมามามาดูทรงวันนี้หวยออกแล้วมาขอหวยเร็ว
โจ๊กโจ๊กโจ๊กมา เอาขอ ขอดูหน่อยนะคะ
นี่
ฮะ
คุณพ่อ
บุหรี่บุหรี่
บุรีแล้วคนทรง
บุรีบุรีเร็ว
แม่เปรี้ยวปาก
นู่นนู่นนู่น
นู่นนู่นไปหยิบมาอันหนึ่งแล้ว
แม่พ่อเปรี้ยวปากลูกบุหรี่บุหรี่แล้ว
ตายแล้วเร็วๆเข้า
อันเนี้ยไฟอะไฟอะ
หรือว่าเอาบุหรี่อันนี้ก่อนก็ได้เอา
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเอานี่นี่
เอาบุหรี่อันนี้ก่อนเอา
บุหรี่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 ลูกอะไรเนี่ยลูกโอ้ยสมัยพ่อนี่โบราณ
เนี่ย
บุหรี่หมา
ไฟฟ้าพ่อไม่ทันสมัยลูกเอา
เอาเอาเอา
โอ้โห อยากแย่เลย
อยากอะไรคุณพ่อ
บุหรี่ลูก
อ๋อ
ขอให้พ่อดูดตักฟืดนะลูก
เหมือนเนี่ยนะ พ่อทีนี้พ่อจะโดนรับเชิญนะรู้เนี่ย
เป็นบ้าแล้วมั้ง
มึงนี่ปากมึงนะเนี่ยไม่รู้ที่สูงที่ต่ำนี่กูใครรู้ไหมกูใคร
แล้วหัวเราะ หัวเราะทำไม เป็นใครล่ะ
อ่ะ อีนี่นี่กู ตาคงหนวดแดง
ตะคงนี่ตายไปแล้วไม่ใช่เหรอ
โอ้ยไม่ใช่ลูกคงตาตองนั่นตาคงไอ้ตองลูกอันนี้ตาคงหนวดแดงเออเออเออไม่ต้องบอกก็รู้ว่ามาเรื่องอะไร
โอ้ เรื่อง
จริงเหรอคะ
ฮะ
เรื่องอะไรจ๊ะ
เรื่องลูกสาวใช่ไหมล่ะฮะ
ตายแล้วแม่
ฮะ
รู้ดีจริงจริงๆด้วยขนาดฉันไปละครยังรู้เลย
เออ เออ
ใช่
รู้รู้
โอ้ยแสดงว่าแม่นมากเนี่ยเราลองถามดิว่าลูกของเรา
ลูกสาว ไปแก้ผ้าฮะ
จะรอดหรือเปล่า
อ้าวเขาว่าอะไรเนี่ย
ว่าไงคะ
ลูกสาวไปแก้ผ้าเล่นน้ำในคลองโดนไอ้เข้มันฆ่าฮะ
จะบ้าหรือเปล่า ลูกสาวของฉันเป็นผู้สาวเป็นผู้หญิง
ฮะ
ลูกสาวเป็นแซ่ ฮะจะไปแก้ผ้าได้ยังไงตายนะ
ทำไม แล้วโดนไอ้เข้มันฆ่าไปหรือเปล่า ล่ะ
ก็ใช่นะสิป่านนี้ยังไม่ขึ้นเลยฉันอยากจะรู้ ว่าลูกสาวของฉันเป็นหรือตาย
ใส่ตามด้วย
หัวหัว
ระวังระวังโอ๊ย
เอาไอ้จุกกูยังพูดอยู่มึงจะเข้าทำไม จูรู้หรอ ไอ้จุก
เอาบุหรี่เก็บก่อน
โอ้ ยดูตลกเมื่อเราดู
น้ำแดงน้ำแดงน้ำแดง
น้ำแดงไม่มีหรอก
อ่ะเดี๋ยวหาน้ำแดงก่อนหาน้ำแดงก่อน
ไอ้จุกมึงออกไปกูยังพูดไม่จบไอ้นี่มึงเข้ามาทำไม
โอ้ยยังไม่มีน้ำเอาน้ำน้ำ
กูจะเข้า
อยู่ตรงนี้
เปล่ามัน
นี่แม่มึง
ทำไมคะ
เอาน้ำเอด้วย
เราว่าเรากลับบ้านกันเถอะเรามาเจอคนบ้าแล้วเนี่ย
ใช่เดี๋ยวก่อนสิให้เขาดูว่าลูกเราตายหรือเป็นนะคุณพี่
เอาที่ไหนน่ะ น้ำแดงตรงไหนเนี่ยน้ำแดงตรงไหน
น้ำแดงตรงไหน
น้ำแดงตรงไหน
น้ำแดงร้านอีเบล
ไม่อร่อยเลยอ่ะ น้ำแดงไม่อร่อยเลย
อ่ะแล้วสรุปรู้หรือยัง
เขาเล่าเลยป่ะ
มึงออกไปก่อนสิกูจะเข้าอ่ะ ไล่มันออกไปแล้ว
อ๋อ
ไอ้จุกมันซนพอเราเข้ามันก็จะเข้ามั่ง
ซนมากไปอยู่ในรถนู่นน่ะ
เออนี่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 มาหาก็เรื่องลูกสาวใช่ไหม
ใช่จ้า
ลูกสาวของเจ้ายังไม่ตาย
ยังไม่ตายอีกเลย
ลูกสาวอยู่ในใต้ท้องนู่นนู่นนู่น
ท้องใคร
ท้องน้ำ
อ๋อ
ใต้ท้องน้ำ
แล้วนี่แล้วอยู่ตั้งหลายวันแล้วไม่ยังไม่ตายอีกเลย
อยู่ลึกมาก ไม่ตายไม่ตายตอนนี้อยู่กับไอ้จระเข้หลาย
แล้วจะทำยังไงให้ลูกสาวฉันขึ้นมาได้ล่ะจ๊ะ
ลูกสาวเจ้าจะไม่ตายพวกเจ้าต้องไปหาหมอมาปราบจระเข้ถึงจะได้ลูกสาวกลับจำเอาไว้นะข้าบอกได้แค่นี้
นี่คุณแม่มึง
แย่แย่
โอ้ยทำไมมันปวดเนื้อปวดตัวเนี่ย โอ้ยคุณพ่อว่าไงบ้างเนี่ย
เอาจริงเลย
ฮะ
พ่อเขาบอกให้ไปหาหมอดีมาปราบจระเข้จ้า
โจ๊กเอาโจ๊กแล้ว
เหรอ
ใช่
โอ้เขาพูดแค่นั้นนะเหรอ
ใช่เขาพูดแค่นั้นแหละเพราะว่ากุมารยุ่งใหญ่
เหรอ
จ้า
ฉันไม่รู้เลยนะเนี่ย
ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ไม่รู้เรื่องเลย
โอ้
เอาเขาจะเอาเอาเอาตังค์เอาตังค์เอามาสแกนมาเลยจ้ะ
ค่ะ
เป็นเก่งนะเดี๋ยวให้หมอปลามาปราบสักที
สแกนสแกนสแกนเลยไม่ได้หรอก
ไหนขอยืม
ไม่ได้อะโอ้ของกัน
เนี่ยโทรศัพท์เอาไอ คิว อาร์ code มาสิ
อีหนูเอาโทรศัพท์สแกนค่าค่าไหว้ครูลูกสแกนซะ
ได้จ้า
โอ้โหเป็นห่วงเหลือเกิน
ไม่ได้หรอกมาดูแล้วเดี๋ยวไม่ได้ค่าไหว้
อ่ะ
อ่าฉันสแกนเลยอ่าเรียบร้อยจ้าสองล้าน
ครู เท่าไหร่เท่าไหร่
สองล้านจ้า
อุ้ยขอแค่แสนเก้าเก้าเอาตั้งสองล้านเชียวเหรอ
ให้สองล้านเลยแม่นแม่นมาก
โอ้ อ่ะไปลูกปลาวันนี้อย่าลืมแทงหวยนะสี่สามสามสี่
ทันไปที่ไหนล่ะมันสองโมงแล้ว
จ้า
สี่ศูนย์สาม
อ้าวเมื่อกี้หลายเลข
มันออกหนึ่งสองห้า